ก็วันนี้เอ่อนะฮะมีคำถามนะครับ คนที่เรียนในห้องวันนี้เขาถามว่า โอ้ยทำไมอาจารย์พูดได้ตรงเลย ตรงอะไรล่ะอ่าเขาบอกว่า พนักงานเขาเนี่ยเป็นพนักงานต้อนรับนะครับเอ่อลูกค้า มามาก่อนเวลาเขาก็ไปบ่นลูกค้า นะฮะบ่นว่ามาทำไม คือเอ่อคลินิกเขาเนาะเปิดสิบเปิดเที่ยง นะครับ ลูกค้ามาก่อนเวลามา สิบเอ็ดโมงนะครับเขาก็จะบ่นนะฮะบ่นยังไงบ่นคือบ่นงุมงำงุมงำให้กับบรรดาหมู่เพื่อนๆที่แบบ อยู่ด้วยกันนะบ่นกันไปว่าลูกค้ามาทำไม สิบเอ็ดโมงเห็นไหมครับเนี่ยอันนี้เป็นเรื่องของอะไรครับเป็นเรื่องของทัศนคติ เพราะฉะนั้นโจทย์วันนี้ที่กำลังจะพูดก็คือว่า ถ้าคุณเลือกหัวหน้ามาผิด ลูกน้องทุกคนนะมีโอกาสที่จะเจริญรอยตามหัวหน้ามาทั้งหมดนะครับแม่ปูก็ต้องเดินตามลูกปูเอ้ยไม่ใช่ ลูกปูต้องเดินตามแม่ปูอุ้ยพูดผิด เพราะฉะนั้นวันนี้นะครับจำไว้นะหัวหน้าเนี่ยสำคัญมาก เพราะฉะนั้นผู้บริหารทั้งหลาย ฝ่ายบุคคลทั้งหลาย ผู้จัดการฝ่ายบุคคลทั้งหลายกรุณาเลือกหัวหน้าให้ดี นะครับถ้าคุณเลือกผิดเป็นไงทุกคนในแผนกมันก็ผิดหมดทุกคนในหน่วยงานนั้นก็จะเจริญรอยตาม ก็คงไม่ได้เจริญรอยตามทุกคน แต่ส่วนใหญ่ก็จะเดินรอยตามหัวหน้าถ้าหัวหน้าทำไม่ดี เช่นหัวหน้าเป็นคนที่ทัศนคติที่ไม่ดีเห็นไหมครับ คลินิกแทนที่จะเปิดเปิดเที่ยงลูกค้ามา สิบเอ็ดโมงแทนที่จะดีใจต้อนรับกลับไปว่าลูกค้าว่าโอ้มาทำไมก่อนเวลาคะเราคลินิกเราเปิดเที่ยงเนี่ยเห็นไหมครับคุณคุณคิดว่าทัศนคติตรงนี้เป็นอย่างไร เห็นไหมฝากนิดนึงนะครับเพราะฉะนั้นลูกน้องถามว่าลูกน้องเป็นไหมเขาก็บอกว่าลูกน้องมีทั้งหมดสิบเอ็ดคนลูกน้องเป็นเหมือนกันหมดเลย คือไม่ happy ที่ลูกค้าจะมาก่อนเห็นไหมครับแต่ทัศนคติก็ไม่ใช่แค่เรื่องนี้เรื่องเดียวเรื่องอื่นก็จะเป็นอีกเช่นลูกค้าถามคำถามเยอะก็จะบอกลูกค้าถามอะไรเยอะแยะเห็นไหมบางทีเขาไม่ได้พูดตรงๆอย่างนี้หรอกแต่สีหน้าดวงตามันก็บอกทีนี้ถามว่าหัวหน้าเป็นไหมพอหัวหน้าเป็นลูกน้องเป็นหมดสิบเอ็ดคนรวมแล้วสิบสองคนถามเลย อย่างเงี้ยมันเขาจ้างคุณมาทำอะไรรู้บทบาทตัวเองหน่อยสิ เขาจ้างคุณมา มาเชื้อเชิญลูกค้าไม่ได้จ้างให้คุณมาทำไมครับทำลายลูกค้า เพราะฉะนั้นนั่นแปลว่าอะไรวันนี้ฝ่ายบุคคลหัวหน้านะครับถ้าหัวหน้าหัวหน้าหัวหน้าของหัวหน้าถ้าคุณเลือกเขามาผิด เลือกลูกน้องเลือกหัวหน้าที่จะมาเป็นหัวหน้าของคนเนี่ยคุณเลือกมาผิดเนี่ย ผู้จัดการทั้งหลาย leader ทั้งหลายเจ้าของทั้งหลายฟังไว้นะถ้าคุณเลือกมาผิดลูกน้องคุณเน่าเลยนะอีกหลายคนเพราะหลายคนเจริญรอยตามทำไมเจริญรอยตามแล้วมันง่ายล่ะให้จำไว้เลยการเจริญรอยตามในสิ่งที่ไม่ดีง่ายเจริญรอยตามในสิ่งที่ดียากเชื่อไหมล่ะ คิดเอาเองนะลองดูเพราะฉะนั้นเลือกผิดเลือกหัวหน้าผิด เลือกเอ่อ leader ผิดคิดจนตัวตาย